เอาเลยครับ สวัสดีชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ผมกับ Zeezakub TRV Channel นะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาเรียง timeline การปั้นมอนขึ้นหกดาว อี พี ที่สองกันแล้วนะครับผม ก็สำหรับ อี พี นี้นะครับเป็น อี พี ที่สอง ก็คือตัวที่สองของเรานั่นแหละ ตัวที่สองที่ผมแนะนำจะให้ปั้นนะครับผมก็คือเจ้าอินุกามิมืดนั่นเองนะครับเป็นตัวที่สำคัญมากๆนะครับแต่จริงๆเนี่ยตัวที่สองเนี่ยผมแนะนำให้เลือกเป็นสองตัวนะครับระหว่างคาวเกิลและอินุกามิมืดว่าคุณจะทำตัวไหนก่อนนะครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้เนี่ยจะให้คุณแล้วแต่คุณนะครับว่าจะทำตัวไหนก่อนนะครับก็อย่างแรกเลยนะครับเจ้าอินุกามิมืดและก็คาวเกิลเนี่ยหาได้จากไหนนะครับ ซึ่งสองตัวนี้มันหาได้จากดันลับครับดันลับคืออะไรดันลับคือเวลาคุณเข้าไปช่องแชทอย่างเงี้ย เนี่ยพวกแบบเนี้ยฮาปู้อย่างเงี้ยครับ ถ้าแบบว่ามีคนพบดันเงี้ยให้เรากด add เพื่อนไปได้ add เนี่ยแล้วเขารับเนี่ยเราจะได้ดันเขามาใช้ด้วยนะครับซึ่งการที่เราจะสุ่มเจอดันได้เนี่ยเกิดจากการที่เราลงดันธาตุนะครับดันธาตุคืออะไรอยู่ตรงนี้นะครับดันธาตุเนี่ยของแต่ละวันนะครับอย่างวันนี้เป็นธาตุมืดนะครับมันก็จะมีโอกาส drop อินุกามิมืดนะครับ ประมาณนี้สำหรับการได้อินุมืดส่วนคาวเกิลก็แค่ลงดันธาตุแสงนะครับจนกว่าจะได้แต่ไม่แนะนำนะให้แนะนำหาเพื่อน add มากกว่าคุ้มกว่านะครับไม่เปลือง เอ็น จี ด้วยนะครับสำหรับเดี๋ยวผมจะให้ choice นะครับผมก็คือสำหรับคนที่จะ ทำคาวเกิลหรืออินุกามิมืดเนี่ยแล้วแต่คุณนะครับถ้าคุณอยากจบโกเลมเร็วๆแล้วก็จบแบบ เร็วๆอ่ะฮะก็คือให้เอาอินุกามิมืดแต่ว่าถ้าคุณจะเอาไปใช้ลงหอต่อยาวๆทำหอเลยเนี่ยก็คือทำคาวเกิลขึ้นก่อนนะครับโดย rune ของเจ้าอินุมืดเนี่ยแนะนำนะครับอะไรก็ได้นะครับไม่ต้องรวมเซตก็ได้แล้วแต่คุณเลยขอแค่แรงที่สุด cri rate สักแปดสิบห้าขึ้นนะจะดีมากนะครับ cri damage เท่าไหร่ก็ได้นะขอ cri rate สูงๆแต่ว่า cri damage สักร้อยสามสิบจะดี status อื่นเนี่ย attack เนี่ยประมาณพันหนึ่งนะครับผมแล้วก็เลือดเนี่ยแล้วแต่เลยเลือดจะเท่าไหร่ก็ได้นะครับขอแค่ตีบอสตายแค่นั้นก็พอแล้วนะครับอันนี้คือหน้าที่ของอินุกามิมืดนะครับต่อไปก็คือเจ้าคาวเกิลนะครับคาวเกิลเนี่ยถ้าคุณทำขึ้นหกดาวเนี่ยข้อดีคือมันจะได้ความอึดเพิ่มขึ้นมานั่นเองนะครับซึ่งทำให้คุณลงหอได้ต่อไปได้ง่ายขึ้นนะครับ สำหรับ rune ของคาวเกิลเนี่ยผมให้เลือกสองอย่างก็คือเป็น อี เอ็กซ์ นะครับหรือว่า Swift ก็ได้นะครับผมเพื่อให้มัน เร็วแล้วก็มีโอกาสได้ turn เพิ่มนะครับสำหรับ อี เอ็กซ์ นะครับ สำหรับลำดับการออกในการใช้งานนะครับคาวเกิลควรออกตัวแรกนะครับผมหรือว่าจะออกหลังแฟรี่ควีนก็ได้นะครับอินุกามิมืดออกตัวสุดท้ายนะครับซึ่งประโยชน์ของสองตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวพาไปดูกันนะครับเช่นอินุกามิมืดเนี่ยอินุมืดเนี่ยถ้าเอาไปใช้เนี่ยคุณจะเอาสามารถนำไปใช้ลงโกเลมได้นะครับ วี สิบ นะทีมนี้เลยแต่เออไม่ใช่ทีมนี้ ทีมนี้อ่านี่แล้วก็ แมวลม ทีมนี้นะครับสำหรับตำแหน่งแมวลมใช้แชนนอนแทนได้นะครับทีมนี้เลยนะซึ่งคลิปที่แล้วผมก็ลงให้ดูแล้วอินุงามิมืดเนี่ยจะเป็นตัว damage หลักในการตบบอสนะครับไม่ว่าจะเป็นบอสบอสกลางหรือว่าบอสสุดท้ายนะครับมัน damage เดี่ยวแรงมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยผมแนะนำให้ปั้นมาเป็นระดับสองและสามนะครับแล้วแต่คุณว่าจะเอาคาวเกิลหรืออินุงามิมืดก่อนนะครับ โอเค แต่ว่าการขึ้นหกดาวสำคัญนะครับสำหรับอินุกามิมืดนะแต่จริงๆผมเชียร์อินุมากกว่าอินุมืดมากกว่าเพราะมันจะได้ damage เพิ่มขึ้นมาเยอะนะครับผมถ้าคุณทำคาวเกิร์ลเนี่ยคุณได้แค่ความถึกเฉยๆซึ่งแก้ไขด้วยการใช้ rune ได้นะครับแต่ว่าแนะนำแล้วกันอินุมืดก่อนนะครับผมแนะนำแค่นี้แหละนะแต่ว่า จะทำคาวเกิร์ลก่อนก็ได้นะครับไม่ผิดเนาะ แล้วก็เจ้า rune เนี่ย rune การฟาร์ม rune เนี่ยให้ใช้ rune บี เจ็ด ไปก่อนนะครับถ้าคุณยังลง บี สิบ ไม่ผ่านแต่ว่า บี สิบ ผ่านแล้วก็ บี สิบ แล้วก็ไปต่อที่หอได้เลยนะครับ แมวลมเมื่อกี้ผมบอกไปแล้วนะครับว่าถ้าไม่ใช้อ่าเจ้า แมวลมก็ใช้เจ้าพิกซี่ลมซึ่งเชียร์พิกซี่ลมนะครับ มากกว่านะครับเพราะว่ามัน quest มันแจกนั่นเองนะครับ สำหรับอ่า อี พี หน้านะครับก็คือตัวที่เราจะทำเป็นตัวต่อไปนะครับก็คือจะเป็นตัว support แล้วนะครับซึ่งก็เดี๋ยวจะมาให้มีให้เลือกอีกสองตัวเช่นกันนะครับแต่ว่า คลิปนี้เนี่ยก็จะให้เลือกระหว่างเจ้าฟรานกับเจ้าอินุงกามิมืดนะครับเพราะว่าสำคัญพอๆกันนั่นเองนะครับเอ้ยไม่ใช่ฟรานเจ้าคาวเกิลกับอินุงกามิมืดนะครับเพราะว่าสำคัญพอๆกันนะครับแต่ว่าให้เอาอินุงกามิมืดก่อนจะดีกว่านะครับมันจะได้จบเร็วแล้วก็ง่ายกว่านั่นเอง นะครับเห็นไหมทีมเนี้ยมันจะลงได้ค่อนข้างชัวร์มากแล้วก็แนวทางการใช้อินุมืดในที่อื่นนะครับสามารถลงได้อีก ก็คือลงได้ทั้ง มังกรนะครับมังกรก็ลงได้ครับ บี สิบ ถึง บี สิบสอง ก็ยังใช้แบบนี้ได้นะครับแล้วก็เนโครเนโครก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือใช้ในสามหัวได้เช่นกันนะครับสามหัวนะฮะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ การเรียง timeline มอนขึ้นหกดาวเป็น อี พี ที่สองนะครับผม ก็ก่อนจะไปก่อนจะจากไปสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ